เออเอาเอาปลาวิ่งมาเต็มบ่อเลยครับอ่ะพี่น้องกับบรรยากาศช่วงเช้าครับ สวัสดีครับผม คลิปนี้พามา test ปลาเช็คปลาครับ อ่า วันนี้เจ้าของบ่อครับนี่ไปเช็คให้ดูเองเลยครับ นี่ครับอยู่ที่บ้านละออครับตำบลชินเนียงอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ พี่น้อง นี่ครับเจ้าของบ่อจะ test ให้ดูเองเลยครับ จะดูไซส์ปลาโอ้โหดูครับ เต็มเลยครับพี่น้อง เอาแล้วแต่เจ้าของบ่อครับ ครับ เอาเลยครับ ตามใจเจ้าของครับ <laughs> โอ้ยจวดโอ้โห ตกใจกล้องทำไมค่อยแตก เออไม่ต้องแตกใหญ่หรอกดู <laughs> ปลาเต็มบ่ออยู่ แตกใหญ่มาเดี๋ยวไม่มีคนช่วยอีก
แต่ไงเฮน้อยๆก็พอแล้ว
เอามาพี่น้องพามาดูไซส์ปลากัน
มันนิ่มเนาะ นู่นโน่นกู ดินล้วนๆดินล้วน
นี่นิลล้วนใช่ไหมครับ
ไม่รู้เหรอ
อ๋อพี่น้องมา ไม่ต้องแตกใหญ่ครับเล็กๆ
ๆตอนนี้กระทานเอาเฮเล็ก
เอาเห็นเล็กครับดูไซส์ปลาพี่น้อง
มาเก็บ โอ้ใจหมด
โอ้ใจมัด
ลงไปบึ๊บเลย
<laughs> เออติดเยอะไม่ได้ติดเยอะเย็นปลดอันนี้ดูขนาดว่าออกออกหมดกันว่างั้น <laughs> โอ้โห โอ้
ลืมรู้ไอ้โก้ยก
โหช่วยกันยกเลย
ผิดทาง
อ้าวบื้อเป็นบ่อเลี้ยงนะครับบ่อปลานิลล้วนเลยครับนะจะมีปลาดุกแซมตัวหนึ่งครับ
เฮ้ย
<laughs> โอ้พี่น้อง
ปลาดุกบิ๊กอุ้ย
ว้าตัวนี้เป็นบิ๊กอุยป่ะมีมีมีแซมแซมอยู่ระหว่างไงพี่
บิ๊กบิ๊กอุ้ย
เอาลงคืนเลยบ่
มันมีมันมีแซมแซมอยู่ใช่ไหมในในบ่อนะ
ลงคืนเลย และมีเซมเซมอยู่ไม่ไม่เยอะเท่าไรหรอก
อ๋อมีแซมแซมอยู่ครับ อ่าดูพี่น้อง เอา
นี่แหละมีไม่กี่ตัวหรอกบิ๊กอุย
ส่วนมากก็อยู่ประมาณ
โอ้บิ๊กอุ้ยกับปลาเนาะปลาอ้วนนั่น
สองตัวโลครับ สองตัวโลสามตัวโลสี่ตัวโลคละคละกันอยู่ประมาณนี้แหละครับ
ปลาสี่ตัวโล
สามตัว สามตัวโล สี่ตัวบ้างครับ เออพี่น้อง อันนี้น่าจะ นี่ครับ
ปลาลิงบ้านเลย
อ๋อทำไมปลาดุกนี่ทำไมขาวแท้
ทางตึกอยู่นู่นเนาะ ทาครีมทาครีม
<laughs> ใส่ขยันอาบน้ำ
ยาอาบน้ำ
<laughs>
ตอนนี้ก็มียาอาบน้ำ
เอออ่ะพี่น้องนี่ครับ
โอ้โหบอกดังลุกเลย
โอ้ โอ้ มีเลือดอ่ะ
อ๋อนี่ครับ
ยางเตะ
โอ้โหบูใส่ตัวนี้ดิ ตัวนี้ใหญ่มากครับว่าเข้ามาสองตัวพี่น้องเบิดดูปลาดุก มันมีแซมแซมอยู่ในบ่ออยู่ครับ เป็นบ่อปลานิลนะครับเป็นบ่อปลานิล นะครับอ่าก็ตามหาเซียนแหนะครับพี่น้องนะครับ รับสามสิบสอง คนนะครับคนละ พันสองครับ ลงวันอาทิตย์ใช่ไหมวันอาทิตย์ไหมวันอาทิตย์ที่สิบ ธันวานี้นะครับหกหกนะครับผม
ลอยมาหาน้องเตะ
เออเดี๋ยวตัวตัวนึงตัวนึง อ้าวพี่น้องดูครับดูครับ อ้าวพี่น้องเดี๋ยวเทสให้ดูฝั่งนู้นดีครับ มันอยู่ทั่วบ่อแล้วครับ
ประวัตินี่อัง จัดการอะไรมาเลย
นะเขตนี้จะเป็นเขตบ่อปลาครับเยอะมากพี่น้อง ดงปลาแห่งเมืองสุรินทร์ครับต้องบ้านละออกครับ
ต้องกระไรไป
แล้วแต่เจ้าของบ่อครับพอใจตรงไหนครับ อันนี้ผมยกยกยกยอดให้เจ้าของบ่อเป็นพระเอกไปเลยครับ
ไรกี่มัดเลย
<laughs> เจอกันบ่อยครับน้ำท่วมน้ำหลากวานตามห้วยเสน่ห์ก็เจอแกอยู่ครับดิ เอานะ
เอาวานน้อยๆวานน้อย
จวดเออ หวานน้อยๆแต่มันทำไมแตกติมโจมแทบขาด อ่า เป็นปลานิลล้วนนะพี่น้อง ว้าวพี่น้องย้อนแสงนิดนึงครับมันเป็นช่วงเช้าแดดส่องจากทางดูครับมีแต่บ่อปลาเลยดู เออ
อืมไอ้บอกต้มมันมือ ยางเตะ
กึกกักกึกกักกึกกักครับกึกกักมาครับมาครับ
ได้ไหมประมาณแปดเก้าหมื่นประมาณ
ฮึบฮึบฮึบ
แยก แยกแล้ว
อ่าเนี่ยนี้ ออเดิร์ฟออเดิร์ฟครับออเดิร์ฟไม่เยอะไม่เน้นเยอะครับอ่าดูสายรุ่นรุ่นกันนี่นะครับผมเออ
เราไปแน่ เฮ้ย
รอบนี้ไม่มีปลาดุกนะครับ
อันนี้เราข้างในผมมันอ่ะ
มา
ทางนี้ใหญ่กว่าทางนู้นทางนี้อ้วน
ฝั่งนี้ดูเหมือนจะตัวใหญ่กว่านี้
นิ่งอ้วน
มาดูนี้
นะ ช่วยแบกท่อไปนู่นก่อน
ตัวอ้วนมากพี่น้อง
ไปติดก่อนดิเนี่ยไปติดเอาน้ำออกก่อนนี่
นี่ครับดูครับตัวตัวอ้วนตัวสวยครับ สามตัวโลสี่ตัวโลก็จริงครับแต่ว่ามันตัวสวยครับดูมัน
ใส่สวยงาม
ลมบล็อก ขาวอวบอึม ปลานะครับปลา
อ้วนเหมือนเหรียญห้าบาท
ฮะ <laughs> อ้วนเหมือนเหรียญห้าบาทอ๋อเออ เอา เนี่ยปลานิลปลานิลนะพี่น้อง
นั่นน่าเรียลื่นล่ะ อะไรอย่าปุ๊บมาเถอะแล้ว
อันนี้กี่เซนครับ ประมาณเซนนี้
เจ็ดเซน เลยกระต่ายเจ็ดเซน
เจ็ดเจ็ดเซน
เจ็ดเซน
อ่าเจ็ดเซนกำลังพอดีพี่น้อง นะครับ
เลย ให้หวานทีนึง
จะเลี้ยงปลากดให้หวานทีนึงเออ
ที่เลี้ยงปลากดให้หวานทีนึง
อ่านี่ครับพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปจะเลี้ยงปลากดให้หวานบ้างเหรอ อ่ะเฮ้พี่น้องนะครับ ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรตามรายละเอียดได้เลยนะครับผม